สวัสดีครับผมไบไฮเปอร์โนลี่นะครับ วันนี้เรามาถ่ายลงเล่นเล่น อี พี เท่าไหร่วะ
เข้าไปดูใน YouTube เลย
วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับผม วันที่ ยี่สิบห้า ของทุกปีนะครับ ซึ่งในวันนี้เป็นวันคริสต์มาสของแท้เลย เขาจะจัดกิจกรรมต่างๆกันมากมาย สวัสดีครับคุณจะทำอะไรในวันคริสต์มาสครับ ผมจะ ตอนนี้ โรงเรียนของเราเพื่อนของเรา ตอนนี้ติดไข้หวัดกันหมดเลยนะครับผม แต่คนนี้นะครับ ไม่เป็นโควิดครับ
หมูเด้าหมูเด้าหมูเด้า
ผมจะจะแกงหมูเด้าครับ
วันนี้วันนี้เป็นวันคริสต์มาสวันนี้คุณจะทำอะไรครับ
วันนี้ผมจะไอ
เปิดกาชาวงการชะตาเดียวครับ
เปิด
ขวัญไหมครับพี่
เปิดกาชาของการชะตาเรียว สวัสดีหมูเด้าหมูเด้าหมูเด้าคืออะไร
หมูเด้าในสิบห้า
เอาแป๊บนึงครับผมตอนนี้มีคนโทรมาครับเดี๋ยวผมรับสายก่อน
ก่อนเนาะ
เฮ้ยตอนนี้เขามีบิงโกจัดแล้วเหรอ
อืมน่ะข้างหลังอ่ะ
ไหน
ไปภาษาจีนวันละคำน่ะ
เอ้ย
วันละประโยคดีกว่า
วันคริสต์มาสมีมีภาษาจีนด้วยเหรอวะ
ภาษาจีนวันละประโยค
<laughs>
แม่ เยอะอ่ะโอ่านมั่วเลย
ไอ้เหี้ยมั่วว่ะ อันนี้เรามาดูวันนี้ มีบิงโกจริงด้วย นี่ครับผมมีบิงโกนะครับ โคตรตึงเลย
เฮ้ยโยน
แล้วก็อันนี้จะเป็น โซนของภาษาจีนนะครับผมมันก็ ตรงนี้มันก็มีภาษาจีนเต็มไปหมดเลยนะครับ เสียงผมอาจจะ เบาไปนิดนึงนะครับผม
ทุกคนตอนที่โค้ดได้ชื่ออเล็กหมดแล้ว
และตอนนี้เพื่อนของผมก็มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าเขารวมตัวกันทำไมนะครับ
พอลิน
มันคือดอกอะไรวะเนี่ย
ฮะ อันนี้หนามกระสุน
อ๋อหนามกระสุน โอเคเราไปดูซุ้มต่างๆกันดีกว่านะครับผม
ไปเล่นหินเรียง
โอเคนะครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราเปลี่ยนกล้องใหม่แล้วนะครับผมเป็นกล้อง เอ ห้า สี่ Ultra ห้า จี นะครับผมอันนี้โทรตอนนี้หลายๆซุ้มเริ่ม เริ่มที่จะทำการเอ่อ เปิดกิจกรรมกันแล้วนะครับผมตอนนี้มันก็จะมีซุ้ม มีซุ้มอะไรบ้างเราไปดูซุ้มแรกกันเลยดีกว่านะครับ มันก็จะมีซุ้ม อันนี้น่าจะเป็น อ๋ออาหารและเครื่องดื่มครับผมเป็น ซุ้มที่เกี่ยวกับพวกแบบอาหารอะไรประมาณนี้ปะ อาหารน้ำอะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น โอ้ ฮัลโหล is bingo อันนี้ก็จะเป็นบิงโกนะครับผม เป็นซุ้ม ของบิงโกนะครับ ต่อไปเราไปดู
ภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นนี่เรามาดูภาษาญี่ปุ่นกันเถอะ
เป็น มันไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นมันคือภาษาจีน ซาเฉิง มีความเจริญก้าวหน้านะครับผม อันนี้ กินเหลือ กินเหลือใช้ทุกปี แล้วก็อันนี้ สงบสุขและปลอดภัยนะครับ เราไปดูตรงเวทีกันดีกว่านะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็น เวทีนะครับ เป็นเวทีคริสต์มาส ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียง ตอนนี้เขากำลังเตรียมจัดงานกันอยู่นะครับผม อันนี้มันก็จะมีของขวัญต่างๆมากมายเขาก็เอามา
ให้หมดเลยนะ
จับฉลากวันปีไอ้วันคริสต์มาสกันนะครับผม
ชิ้นโต ของขวัญชิ้นโตของขวัญชิ้นโต
ปีใหม่ที่อะไร เฮ้ยมีโทรศัพท์ด้วยว่ะมีคนจับโทรศัพท์
เย้เย้เออ
ตรงนี้เป็นฝั่งของดนตรีนะครับผมเขากำลังเตรียมกันอยู่ นี่เป็น กิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะครับ ตรงนั้นเหมือนเขาจะเตรียม เขาเรียกว่าอะไรสระน้ำเหรอ เขาเตรียมสระน้ำกันอยู่นะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูซุ้มที่ผมยังคือไม่ได้พาไปดูนะครับผมโอ้ อันนี้ น้ำเขาเปลี่ยนเขาลากเปลี่ยนนะครับผมวันนี้ น้ำน่าจะ มันรั่วนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย ซุ้มอะไรอ่ะ โยนห่วงเหรอ อ๋อเป็น โยนอะไรสักอย่างหนึ่งนะผม เราไปดูอะไรกันต่อดีเนี่ย
เราผมเทรดก็เล่นได้แล้วเนี่ย
เราต้องรอซุ้มเสร็จก่อนนะครับผมเราเดินทัวร์ได้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยว เราจะไปดูตอน ซุ้มเสร็จกันเลยดีกว่านะครับผม ดูเหมือนว่าเขาจะบอกว่าให้ไปเอาไอ้กระดาษพาสปอร์ตนะครับผมเดี๋ยวเขาจะเตรียมให้นะครับผม ดูเหมือนว่าจะน่าจะจะเอาตรงซุ้มงานตรงแรกนะครับผมเป็นกระดาษพาสปอร์ตละมั้งนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราต้อง ไปรับพาสปอร์ตก่อนต่อคิวยาวมาก โอ้โห คิวแม่งโคตรเยอะเลยตรงนั้นนี้เลย ได้มาแล้วเนี่ยขอดูหน้าตาพาสปอร์ตหน่อยครับเอ้ยนะครับผมหน้าตาพาสปอร์ตก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลย โอ้ยอย่าเอามาใกล้ดิ โอเค ประมาณนี้นะผมอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต่อคิวไอ้รอพาสปอร์ต
มารับครับโมก็มารับได้อย่าเขินอย่าอายน้อง
เราต้องไปเขียนชื่อก่อนนะครับผม โอเค โอเคนะผมตอนนี้เราก็เขียนชื่อค่ะโอ้ยล่วง อันนี้เราก็เขียนชื่อพาสปอร์ตได้แล้วนะ เขียนเขียน ไปเล่น ซุ้มแรกที่เราเล่นวันนี้เป็นบิงโกนะครับผม เอาไม่ติด ตอนนี้เราเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูเหมือนว่าน่าจะไม่มีเลขซ้ำนะครับ สิบสี่ สิบสี่ปะ สิบสี่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดไม่มี สิบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แปด แปดแปด
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
สองสอง
มีอยู่มีอยู่
มีโอกาส ห้าห้า จะบิงแล้วกัน
เขาบิงโกกันแล้วอ่ะ ไวมาก ออกแบบ เอ้ย กล้องโฟกัสดิ
ไปโยนห่วงไหม
ได้แล้วบิงโกหนึ่งอันนะครับเราจะไปเล่นโยนห่วงกันต่อนะครับผม
ไปไปโยนห่วง
ได้ได้ไป
โยนห่วงแถวแถวมันยาวนิดนึง
เออเมื่อกี้โยนห่วงไอ้ซุ้มโยนห่วงมันคนมันเยอะนะครับผมเดี๋ยวเรา รอซุ้มภาษาจีนก็ได้นะครับ ที่มันวุ่นวายมากผมก็เลย ไม่ได้อัดตอนที่ไอ้ระบายสีวันนี้เลย เนี่ยผมอันนี้คือ ไอไปไประบายสีมาแล้ว แล้วก็แต้มมาแล้วนะครับผมเนี่ย อันนี้คือผมแต้มมาแล้วนะครับผม เมื่อกี้ไม่ได้อัดเอาไว้เลยเสียดายมากเลยอ่ะ
ได้เวลาไปเล่นโยง
ไม่ได้อัดเอาไว้คือแบบคนมันเยอะมาก คนโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย โอ้ทำดีไว้ทำสวยมาก อันนี้เราจะมาดูเพื่อนผมกัน นี่ เพื่อนผมโอ้ยได้ได้ได้ห่วงหนึ่ง โอ้ยได้ห่วงหนึ่งเว้ย ตอนนี้เราก็ได้ครบแล้วนะครับผมนี่
ครับส่วนใหญ่เป็นมอต้นรอคิวรอคิวรอตามจำนวนไม้
ได้ครบแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปจับของขวัญกันนะครับผมตอนนี้เราได้ครบแล้วนะครับ นี่ได้ตะข่าย
อันนี้มอต้นนี้มอต้นนะ
นี่มาแล้ว
ไม่รอรอตามจำนวนไม้
ได้มาแล้วอันหนึ่ง
ครับ เราเปิดนู้นรอตรงนี้แหละลูกอม สองเม็ด ลูกอมสองเม็ดรออยู่
ไม่มีรางวัลมันยังมีรางวัลใหญ่อยู่
ดูดีๆนะครับเดี๋ยวเราจะเอารางวัลใหญ่ให้ท่านดู ตาดีได้ตาร้ายเสีย
โอ้เราจะได้อะไร ไปดูกันครับผม โอ้ ได้ลูกอม
มีหูฟังนะครับ
ได้
ยี่ห้อ อะไรโม
ไปชอบ
อะไรโม นะครับเป็นยี่ห้อจากญี่ปุ่น
เอ้ย
อะไรโมอะไรโม
ได้ได้ลูกอม <coughs> ได้ลูกอมอะไรไม่รู้ครับผม <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเรียนชีวะกันต่อนะครับผมเพราะว่า ไอหมดคาบแล้ว ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง HyperNoLy ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
จะมีซุ้มแรกที่อยู่ติดผนังมาดูนะครับจะได้รู้ว่ากติกาเป็นยังไงนะครับซุ้มแรกคือซุ้มขายอาหารและเครื่องดื่มอุดหนุนกันได้นะครับถัดมา ซุ้มถัดมานะครับเป็นซุ้มของบิงโกแล้วก็โยนห่วงนะ เสร็จแล้วอีกหนึ่งซุ้มก็คือซุ้มที่กั้นหนังสืออ่ะฟังนะครับจะได้รู้นะนักเรียนทุกคนจะต้องรับกระดาษเป็นพาสปอร์ตสี่เหลี่ยมเล็กในพาสปอร์ตเนี่ยจะมีช่องให้ปั๊มนั่นแสดงว่าหนูจะต้องมาเล่นบูธบูธบิงโกบูธโยนห่วงแล้วก็บูธที่กั้นหนังสือจะได้ครบบูธละหนึ่งปั๊มพอปั๊มเสร็จหนูถึงจะมีสิทธิ์ไปหาซุ้มตักไข่นะครับตักไข่ลุ้นรางวัลหนึ่งบัตรลุ้นได้หนึ่งรางวัลเสร็จแล้วบัตรนั้นตักได้อะไรรับไปครับลูกอมรางวัลเล็กสุดลูกอมหนึ่งเม็ดใหญ่สุดรถเบนซ์ หนูจะต้องหยอดฐานบัตรไว้แล้วเดี๋ยวในช่วงเวลาพักเที่ยงของตอนต้นเราจะจับแจกรางวัลหน้าเวทีตรงนี้ในช่วงเวลาของการประกวดร้องเพลงเพราะฉะนั้นหนูมีสิทธิ์ลุ้นสองรางวัลนะครับตักไข่เล่นบูธให้ครบสามบูธซื้อของกินให้เรียบร้อยตักไข่เป็นลุ้นรางวัลที่หนึ่งถ้ามาหาบัตรมาลองประกาศที่ตรงนี้นะครับจับแจกรางวัลเดี๋ยวบัตรจะไม่ได้ปรากฏตัวนะส่วนเวลาเรียนขอให้หมดภาคนี้ นะครับก็คือหมดภาคที่สองส่วนภาคที่สามสี่ห้าหกเจ็ดแป เก้าหนูขึ้นเรียนตามปกติอยู่ที่ดุลพินิจของครูผู้สอนว่าจะให้มาไหมแต่ไม่มีการโดดเรียนมานะครับถ้าครูอนุญาตค่อยมาร่วมกิจกรรมแต่การประกวดร้องเพลงจะเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นตรงบริเวณที่จะแจกพาสปอร์ตนะครับเดี๋ยวขอเวลาอีกไม่เกิน สิบห้า นาทีให้เรียบร้อยจะอยู่ตรงครูน็อตครูน็อตยกมือหน่อยครูน็อตครูน็อตยกมือหน่อยครับอ่ายกมือหน่อยตรงนั้นจะเป็นแจกบัตรที่จะให้เล่นกิจกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปรับตรงนู้นได้เนาะเขียนชื่อเลขที่นามสกุลให้เรียบร้อยบูธไหนเล่นได้เล่นได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.